อ่ะตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ บนสนามช้าง International Circuit ครับ เพื่อมาร่วมงานเปิดตัวเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดของทาง Isuzu นั่นคือเครื่องยนต์ สองจุดสอง Ddi MAXFORCE นะครับ ภาพบรรยากาศจะเป็นยังไง สมรรถนะในการขับจะเป็นยังไง ไปตามชมกันได้เลยครับ แล้ววันนี้ครับอยู่กับผมครับ วิษณุพรดวงแก้วหรือ Hard BoxZa Racing ครับ เราเราไปดูกันเลยครับว่าภาพบรรยากาศเป็นยังไงนะฮะไปไปดูครับ
เครื่องยนต์ดีเซลใหม่ สองจุดสอง Ddi MAXFORCE นี้ได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นฝาสูบ เสื้อสูบ ก้านสูบ เพลาข้อเหวี่ยง และลูกสูบ จะเห็นว่าในการพัฒนาเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง นี้มีอยู่ในทุกด้าน ไม่เพียงแค่การปรับชิ้นส่วนให้แข็งแรงเท่านั้น โดยเฉพาะเสื้อสูบที่เลือกใช้วัสดุที่แข็งแรงมากขึ้น รวมถึงการปรับเปลี่ยนระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงใหม่ให้มีแรงดันสูง สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี เอ พร้อมระบบอัดอากาศ อี วี จี เอส Turbo ใหม่ รองรับการอัดอากาศได้เร็วและราบรื่นมากขึ้น ด้วยการออกแบบห้องเผาไหม้แบบใหม่ รวมทั้งลูกสูบที่ลดแรงเสียดทานในแบบ Ultra Force Friction อีกทั้งชุดเพลาขับ อีกทั้งชุดขับเคลื่อนเพลาลูกเบี้ยวแบบ Timing Gear and Chain ที่เป็นจุดเด่นของทาง Isuzu ยังคงถูกใช้ในเครื่องยนต์ใหม่นี้ และที่สำคัญกับระบบหล่อลื่นเครื่องยนต์แบบ High Flow จากการพัฒนาใหม่ทำให้มีกำลังได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ไม่เพียงเท่านั้น เครื่องยนต์นี้ยังสร้างกำลังแรงบิดในการออกตัวสูงถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ รอบต่ำแค่ หนึ่งพัน รอบ ทำงานร่วมกับชุดเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด
อ่ะและที่จบไปเมื่อสักครู่นะครับ เป็นการทดลองสมรรถนะของเครื่องยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดของ Isuzu นะครับ กับเครื่องยนต์ สอง จุดสอง Ddi MAXFORCE นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับมีพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าครับ ที่ สามพันหกร้อย รอบครับ แรงบิด สี่ร้อย นิวตันนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันสี่ร้อย รอบ และตัวนี้นะครับ ถ้าเราใช้รอบเครื่องยนต์ที่ประมาณ หนึ่งพัน รอบนะครับ ก็จะได้แรงบิดมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับ มีกำลังตั้งแต่รอบต่ำกันเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงตัวนี้ด้วยครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยจะใช้เกียร์แบบ แปด speed นะครับ Lineartronic นะครับ รวมถึงเกียร์ตัวนี้มีความอัจฉริยะ คือมีเกียร์ overdrive สองตำแหน่งทำให้รถรุ่นนี้มีทั้งความแรงและความประหยัดนะครับ แล้วรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่ครับ สองจุดสอง ลิตร MAXFORCE เนี่ยนะครับ มีทั้งหมดนะครับ สาม รุ่น เป็นการเพิ่ม line up ขึ้นมาสำหรับรถรุ่นนี้ครับ มาพร้อมกับสีใหม่ด้วยนะครับ นั่นคือสีเทา Elbrus Opaque นะครับ เป็นสีใหม่ที่ดู สวยงามค่อนข้างลงตัวทีเดียวผมเห็นตัวจริงแล้วสวยงามเดี๋ยวไปดูภาพตัวรถกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ insert เข้าไปให้ดูนะครับ รถรุ่นใหม่ที่ใช้เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรเนี่ยจะเข้าไปโชว์ในงาน Motor Expo ที่จะถึงนี้ด้วยครับ และที่จบไปทั้งหมดนี้ครับ เป็นภาพบรรยากาศรวมถึงการทดลองขับแบบเล็กๆ น้อยๆ บนสนามช้าง International Circuit นะครับสำหรับ Isuzu เครื่องยนต์ สองจุดสอง Ddi MAXFORCE นะครับ และวันนี้ครับ ผมวิษณุพรดวงแก้วหรือ Hard BoxZa Racing ต้องขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook YouTube TikTok รวมถึง Instagram ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ รถทั้งหมดนี้ที่เห็นอยู่นี้จะเข้าไปโชว์ในงาน Motor Expo ปีนี้นะครับ อย่าลืมไปดูกันให้ได้นะครับ กับเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดสอง ลิตร Ddi MAXFORCE ของ Isuzu นะครับ The Force of Future พลังใหม่กำหนดโลกครับ